สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำมะยงชิดลอยแก้วสำหรับรับประทานเองที่บ้านแบบง่ายๆค่ะ หอมหวานเย็นชื่นใจอร่อยลงตัวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำเชื่อมก่อนค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปตามด้วยเกลือป่นเล็กน้อย น้ำตาลทราย ความหวานสามารถปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ เพิ่มความหอมด้วยใบเตยนะคะ จากนั้นเราก็จะจุดแก๊สขึ้นมา คนต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้น้ำตาลของเราละลายดี จากนั้นเราก็จะรอให้หม้อเดือดนะคะ ค่ะ พอเราต้มน้ำเชื่อมมาเรื่อยๆ ให้เดือดสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ พอได้ที่เราก็ปิดแก๊สยกออกพักส่วนนี้ไว้ให้เย็นสนิทค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของมะยงชิดค่ะ วันนี้ใช้ หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นนำมาตัดหัวตัดท้าย ใช้มีดมาปอกเปลือกออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ จะใช้เป็นมีดแบบไหนก็ได้ค่ะ ตามที่เราถนัดเลยนะคะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาทำการคว้านเมล็ดออกค่ะ โดยการใช้มีดแกะสลักนะคะ อันดับแรกเราจะคว้านด้านที่เป็นขั้วก่อนค่ะ ค่อยๆแซะไปรอบๆเม็ดนะคะ ถ้าใช้มีดที่คมหน่อยก็จะง่ายมากเลยค่ะ ค่อยๆทำระวังมือด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกลับด้านมาทำด้านตูดนะคะ ผ่าสักเล็กน้อยใช้ปลายมีดค่อยๆแสะไปรอบๆเมล็ดค่ะ จากนั้นกลับด้านมาทำด้านที่ติดกับขั้วนะคะ ใช้ปลายมีดค่อยๆดันเมล็ดออกมาค่ะ อีกรอบค่ะ นำมะยงชิดมาตัดหัวตัดท้าย ปอกเปลือกออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้วค่ะ อันดับแรกเลยเราจะใช้วิธีคว้านด้านที่ติดกับขั้วก่อนนะคะ ใช้ปลายมีดค่อยๆแสะไปรอบๆเมล็ดเลยค่ะ จากนั้นก็กลับด้านมาทำด้านตูด ผ่าสักเล็กน้อยนะคะ ใช้ปลายมีดค่อยๆแซะไปรอบๆเมล็ดเลยค่ะ จากนั้นก็กลับด้านนะคะ นำปลายมีด ค่อยๆดันเมล็ดออกมาค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำส่วนที่เหลือไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จค่ะ ค่ะพอเราปอกเปลือกแล้วก็เอาเม็ดออกแล้วเรียบร้อยค่ะเราก็นำมาล้างในน้ำสะอาดสักประมาณหนึ่งน้ำนะคะล้างเสร็จแล้วเราก็ เอามาพักไว้ในกระชอนเพื่อให้สะเด็ดน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำมะยงชิดลอยแก้วแบบง่ายๆนะคะส่วนวิธีทานค่ะเราก็จะนำมะยงชิดไปแช่ไว้ในน้ำเชื่อมจากนั้นเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งคืนนะคะพอมะยงชิดแล้วก็น้ำเชื่อมของเราเย็นได้ที่แล้วเราก็จะนำมาตักรับประทานได้เลยค่ะก็จะมีความหอมหวานเย็นชื่นใจเป็นเมนูคลายร้อนที่ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ